สวัสดีครับเร็วสวัสดีจ้าเร็วจ้าสวยสวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่อยู่กับช่อง ควานโอมนะครับผมไม่ใช่พายสงกรานต์เอลิเฟนเบอร์นะครับผมวันนี้ พอดีตัดหญ้าไว้วันนี้จะให้น้องน้ำฝนมาช่วยหอบนะครับหอบขึ้นรถซาเล้ง เดี๋ยวเชิญชมกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้เจ้าหญิงกะละมังมาช่วยหอบไม่ต้องห่วงกะละมังอยู่ทางนู้นนะครับ กะละมังอยู่ทางนู้นจะให้เจ้าหญิงกะละมังมาช่วยหอบนะครับวันนี้ มา โอเคมาเดี๋ยวมาชมกันเลยครับผม มาหอบมา หอบเลยหอบหอบเลยหอบหอบหอบมา หอบเลยหอบ หอบรถ หอบหอบไป หอบมา มามามาเร็วมา หอบมา มา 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 มาเลยมา มา มาเนี่ย หอบเลยหอบ มา มา โอ้
โอ้
โอเคโอ้กินไปด้วยครับหอบไปด้วยครับกินไปด้วยหอบไปด้วยมา มา เยอะๆจะเสร็จไหมเนี่ยน้ำฝนจะเสร็จไหม จะเสร็จไหมจะเสร็จไหม จะเสร็จไหมนี่ ช่วยหอบก่อนนะลูกทำแล้ว หอบไป หอบอันไหนหนูจะเอาอันไหน หนูจะหอบก่อน มา โอเค มา โอเคเขาไม่ให้หอบแล้วนะครับกินแล้วนะครับผม โอเคเราต่อไปเดี๋ยวหอบมา มานะหอบละ หอบหอบ หอบ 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 มานะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้ย มาเลยลูกมาเลยลูก อ่ะอันนี้ให้น้องน้ำฝน มา หอมมา มา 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 ทิ้งเลยนะครับ อะไรหนูจะทิ้งตรงนี้ไม่ได้ทิ้งใส่รถ นี่คืออาหารเย็นของน้องนะครับ โอเค เดี๋ยว มา มาเอากระมังครับผม ไม่ใช่อะไรนะ มาเลยมา ห่วงกระมังก็ห่วงจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว มา มามา มา โอ้ ไม่ใช่อะไรนะครับ คือกระมังเขาอยู่นี่นะครับผม แล้วก็ วันนี้ว่างๆก็เลยพาน้ำฝนมาช่วยหอบ เราก็เป็นช้างเสริมช่วงหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต เก็บหญ้าต้นหญ้าก่อน ไปแล้วอ๋อ นะ เหนื่อย เหมือนกันนะครับผม มา คืนครับผมไปพาน้องคนกัน เก็บมา มาแล้วมา มาเอามาแล้ว เจ็บไหม เจ็บไหม มา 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 โอ้ มาแล้ว ครับมาแล้วครับ ก็เมื่อกี้พาน้ำฝนตัดหญ้า มาแล้ว
โอ้ย ไปไหนก็ต้องเอากระมังไปด้วยแล้วนะ
เกิดเหตุไม่คาดคิด
โอ้ย
กะละมังยุบ
ตัดหญ้ากับกะละมังไปนำบ่ล่ะ
เอาน้องกลับมาก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยว เราใช้น้องมากเกินไปแล้ว
มาถึงแล้ว
โอเค เดี๋ยวเลี้ยงกระมังให้ทุกท่านดูก่อน เลี้ยงทำอะไรให้ทุกท่านหน่อยนะ สวัสดีท่านหน่อยเร็ว สวัสดีจ้าสวยจ้าสวย หนูหายดีแล้วนะคะนี่วันนี้มาช่วยควานโอมตัดหญ้านะครับผมก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะครับก็ รอชมคลิปหน้าได้เลยนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ผมก็เหนื่อยเหมือนกันตัดหญ้ามาเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวให้น้องได้พักผ่อนแล้วนะครับก็สำหรับใครที่ดูแล้วชอบ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับ